กรมการพัฒนาชุมชน อำเภอบางปะหัน
พัฒนาชุมชนมุ่งส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นวิถีชีวิต ทั้งยังเป็นการพัฒนาคนให้มีความรู้ พึ่งพาตนเอง มีความเป็นเจ้าของร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน ให้มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุข
สาเหตุที่ได้มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการนี้ก็เพราะว่าเป็นโครงการที่
ประยุกต์หลัก ทฤษฎี ใหม่ พ่อหล วง
เห็นว่ามีประโยชน์กับอนาคต
จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล
กับ ชาวบ้านกับสังคมนะครับ เพราะว่าเป็นการ ทำ การเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงผสมผสาน
พอเพียง
ก็คือไร่นาสวนผสมนะฮะมีหลาย
ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา
ๆ อย่างอยู่ ในแปลงเดียวกัน แล้วก็เราไม่ต้องหวังว่าจะมีรายได้มากมาย
ในรูปแบบที่เรียกว่า
เยอะ ๆเป็นครั้งเป็นคราวนะครับแต่ว่าเราหวังว่าจะมีรายได้
โคกหนองนาโมเดล
เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่ารายได้อยู่เรื่อย
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต
ๆนะครับเรื่อย ๆแล้วก็มีประโยชน์กับ อนาคต
สร้างคุณ
นอกจากนี้ การพัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาพื้นที่ ในการทำแปลงจะใช้หลักการแบบที่เรียกว่า การเอามื้อสามัคคี ซึ่งหมายถึง การร่วมช่วยเหลือลงแรงกัน หรืออาจเรียกได้หลากหลาย เช่น การลงแขก การซอแรง เป็นต้น ด้วยการยึดหลัก เรียนให้รู้ ดูให้เห็น ทำให้เป็น ด้วยเก้าฐานการเรียนรู้ ลงมือทำจริง ด้วยกิจกรรม จิตอาสาเอามื้อสามัคคี เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการยังชีพในภาวะวิกฤต และวางแผนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองสู่ความยั่งยืน
มีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล หลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล